ทำไมการเลี้ยงลูกยุคนี้ถึงต้องแตกต่างหาคำตอบได้ในคลิปนี้ค่ะ คุณรู้ไหมคะว่าแค่การเลี้ยงลูกผิดวิธีก็สามารถเปลี่ยนอนาคตเขาไปได้ทั้งชีวิต หลายปีที่ผ่านมาหมอเห็นเด็กยุคนี้เนี่ยเติบโตขึ้นท่ามกลางกระแสการเปลี่ยนแปลงที่รวดเร็ว ทั้งเทคโนโลยีสังคม สิ่งแวดล้อมต่างๆ ทุกอย่างหมุนไวเกินกว่าที่เราจะใช้วิธีการเลี้ยงลูกแบบเดิมได้ หมอชอบประโยคนึงจากดรเฮมจีนอตที่บอกว่าเด็กเปรียบเสมือนปูนที่ยังไม่แห้งอะไรก็ตามที่ตกกระทบพวกเขาจะฝังรอยไว้ตลอดไป และนี่คือหนึ่งในเหตุผลที่หมอเขียนหนังสือรู้แค่นี้เข้าใจคนทั้งโลก เพราะหมอเชื่อว่าการเลี้ยงลูกนะคะ เป็นทั้งศาสตร์และศิลป์ยิ่งรู้มากขึ้น เราก็จะยิ่งเลี้ยงได้อย่างสบายใจมากขึ้นค่ะ ไม่ใช่แค่การให้ความรักแต่เราต้องเตรียมเขาให้พร้อมสำหรับอนาคตด้วยค่ะ แล้วการเลี้ยงลูกที่ดีในยุคนี้จะต้องมีอะไรบ้าง หมอสรุปเป็น สาม ข้อที่คุณพ่อคุณแม่ต้องให้ความสำคัญ อย่างแรกความฉลาดทางอารมณ์หรือว่า อี คิว สอนให้ลูกเข้าใจอารมณ์ของตัวเอง เข้าใจอารมณ์ของคนอื่น จัดการความรู้สึกได้ดี ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น แล้วก็เข้มแข็งจากข้างใน สอง เรื่องของ ไอ คิว หรือว่าความฉลาดทางสติปัญญา เด็กต้องคิดเป็นวิเคราะห์เป็น ไม่ใช่แค่เรียนเก่ง แต่ต้องแก้ปัญหาได้ สาม นะคะ อี เอฟ หรือทักษะการบริหารชีวิต ให้ลูกรู้จักตั้งเป้าหมาย วางแผน ควบคุมตัวเอง และตัดสินใจอย่างมีเหตุผล เพื่อเติบโตขึ้นมาเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพค่ะ ถ้าอยากสร้าง สาม ข้อนี้หาอ่านได้ในหนังสือรู้แค่นี้เข้าใจคนทั้งโลก part ที่ หก บทส่งรัก ถ้าเราไม่สอนลูกโลกนี้จะสอนแทน แล้วเราจะแน่ใจได้ยังไงว่าโลกจะสอนลูกเราในทางที่ดี